โอ้ไอ้หอยไม้เนี่ยมันฝนออกแล้วก็มันออกแหละฝนตกหรอ
ถ้าฝนตกก็เอากันนี่นะถ้าเหนียวก็เอากันนะ
เดี๋ยวนี้อะเออมันกลัวคนล่ะ
เออเนี่ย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 จุงจี้เนาะแต่ภาษากลางหู้อยู่อะแต่คนเมืองเขาว่าแมงจุงจี้
เออดิว จูจี้ ห้องไง จูจี้
เออ
ไอ้จูจี้
ครัวแกงแกงใส่ผัก
เออ
ผักลานี่มานะผักชะอม
เนี่ยนะ แต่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 
ลำลำ
ห้ามบอกไผล่ะเหมาะล่ะ
โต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 แมงจุงจี้อันนี้กินได้นะนี่ครัว
อ๋อ
โอ้แกง
แม่เหรอ
นั่นนี่ซ้ำมันมีโอ้แกง
แม่เหรอ
นั่นนี่ซ้ำมันมีผักละนะผักผักผักชะอมผัก
นี่นะ นี่นี่เป็นปะ
อันนี้ดอกบุกดอกบุก
ดอกบุกอืม
ดอกใส่แกงผักหวานเนาะยอดผักหวานแล้วก็ยอดผักละหรือใบสะอมนะสาม
อืม นี่นะ นะ
สามมือ
ถามมือเดี๋ยวกันนะเอาละเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งใกล้
เอาไปเอามาวางก่อนเออเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวความสามารถพิเศษโอ้ดีมือ
ๆดอกใหญ่อะ
โอ้ใหญ่ขนาด
โอ้มีมีแมงเนาะแมง
ดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่ปลาดอกบุก
ดอกบุกปลานี่กาตีว่าดอกไอ้ก็บุก
บุกปลา อะเออมันกลัวคนล่ะ
เออเนี่ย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 จุงจี้เนาะแต่ภาษากลางหู้อยู่อะแต่คนเมืองเขาว่าแมงจุงจี้
เออดิว จูจี้ ห้องไง จูจี้
เออ
ไอ้จูจี้
ครัวแกงแกงใส่ผักผักละนี่มานะผักชะอม
เนี่ยนะ แต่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 
ใหญ่ก็อ่าดูครับดูรอเหลืออีกฝ่ามือ
ปาดโ
กว้างใหญ่ครับต่างไหนมี
สีฟ้า สีฝ่ามือโอบ
มีแมงจุงจี้ตัว
นี่นะ
ล้ำ
ล้ำนี่กันแม่นปะอืมบุ๊ก
ดอกดอกงามครับ มีมีหลายด้วยนะอืมถ้าได้อยากจะหัน
อืม
มาแอลได้นะครับตีห้วยได้หมีเขตติดต่อสันโค้งครับบรรทำติดเขื่อนเลยครับนะเขื่อนหรือว่าอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยได้หมี
มีกี่เดียวเนาะ
ครับทีเดียวของ
ดอกคำไต
ของเราคนใต้ติดกันนี่เลยเป๊ะ
อืม
อุ่นกลางรถมาถึงครับ
มาแอวได้เนาะมาดูเนาะ
มาถึง มาแอลได้ครับ
ช่วงนี้ออกดอกเนาะ
เดี๋ยวนี้เมษาหรือพฤษภาเมษาอยู่เนาะ
เมษาครับ
วันที่อย่างก็วันนี้
ช่วงปลายเดือนละวันที่เสาร์เจ็ดละ
ไปเดี๋ยว ไปสาวเจ็ดสาวเจ็ดถ้าเอ่อเมษาพฤษภาช่วงนั้นที่ออก
ออกต้นละ
ออกต้น ช่วงนั้นจำไม่ได้เนาะตอนที่เขาทำข้าวป่วนหูเดือนเนี่ยที่มันออกดอกนะ
เออหน้าฝนหน้าฝนเออช่วงเข้าฝนไม่จะเป็นต้นเนาะ
โอ้ตัวเราออกดอกใบงาม อันนั้นจะเต็ม มันจะเต็มนี่นะครับ
เออเต็มดอยเลย
ปลาทึบเลยปลาทึบ
มันม้วนเนาะ
ครับ อันนี้อันนี้ส่วน
นี่หม่อนเนี่ยก็หม่อนดอยเหรอ
อันนี้ก็คงจะเป็นจื่อม่อนบุกคางคก
หม่อนบุกขังคก
ครับ
ออกไปแล้วนะ
จำได้
อืมอืมสูง
นี่จีมันเนาะ
นี่จีนะ
จีงามครับงาม
อืมเอาไปย่างกินก็ปลาแล้วดอกมันนี่
โอ้อันส่วนดอกนี่ยังยังไม่ได้วิจัยเลยนะ
นะแต่เปิดเอาในช่วงไหนไปกินเปิดเอา
ว่ากินได้ ก็ก้านก้านมันเนาะแล้วก็หัวมันตัวละหัวนี่เขาไปแจ่น้ำ
การมันเหรอ อ๋อมันมีหัวเหรอ
เออครับหัวยังไงเขาไปอันซอยซอยแจ่น้ำมักเอา
อะไรนะ
อืมเดี๋ยวแมงแมงเนี่ยมันเข้ามาแต่มันมันหนีบอยู่
มันมันมันมีกลิ่นแมงเหรอ
เดี๋ยว เออถ้ามันเบิร์น.